ครับผมสวัสดีผู้ชม FC ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะถ่ายคลิปนี้ครูหมูตัดสินใจ อยู่นานเลยนะครับตัดสินใจอยู่พักใหญ่เลยว่าจะถ่ายคลิปรีวิวดีหรือเปล่าเพราะว่าครูหมูชอบดูคลิปเกี่ยวกับงานช่างแล้วก็คลิปเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับจะสังเกตเห็นว่าคลิปพวกนี้เกี่ยวกับงานช่างเกี่ยวกับเครื่องเสียงเนี่ยเวลาที่ใครทำคลิปลงไปเนี่ยมักจะโดนตำหนิหรือโดนด่าเป็นส่วนใหญ่นะหรือไม่ก็มีการขิงกันเกิดขึ้นนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของงานฝีมือ และก็เป็นของเทคนิคของไอเดียต่างๆนะครับที่แต่ละคนก็จะมีความชอบไม่เหมือนกัน แล้วก็มีความเชื่อไม่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะงานช่างเนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำอะไรที่แบบมีให้คนตินิดหน่อยแล้วก็โอ้โหจะต่อกันยาว <laughs> บางอย่างด่ากันด้วยนะครับโดยเฉพาะเป็นคลิปสั้นคลิปอะไรที่แบบอธิบายให้คนดูไม่ละเอียดมันก็จะโดนด่าเยอะเป็นพิเศษนะแล้วก็มีเครื่องเสียงนะเครื่องเสียงเนี่ยบางคนชอบเสียงแบบนี้บางคนชอบโทนเสียงแบบนี้บางคนชอบเครื่องเสียงใหญ่บางคนชอบเครื่องเสียงเล็กอะไรเงี้ยก็จะชอบไม่เหมือนกันนะเวลาที่มีการลงคลิปอะไรไปก็จะมีการตำหนิกัน หรือไม่ก็ขิงเกทับกันอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำคลิปนี้ดีหรือเปล่านะแต่ว่าก็อดใจไม่ไหวนะครับเพราะว่ามีคนหลายๆคนนะครับก็สอบถามครูหมูมาว่าครูหมูมีการต่อรถเครื่องเสียงยังไง มีการใช้เครื่องเสียงกับคีย์บอร์ดยังไงอะไรประมาณนี้มีสอบถามเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับว่าครูหมูของวงเราอะใช้แบบไหนครูหมูก็เลยอ่ะโอเคทำก็ได้ว่าถือโอกาสนี้นะครับในการรีวิวรถคันใหม่ของเราเลยครับผม คันนี้เป็นรถเครื่องเสียงแตรวงนะครับนะคุณหมูจะเรียกเขาว่า Bigfoot นะครับ Bigfoot เพราะว่าล้อเขาจะใหญ่กว่าเดิมนะล้อใหญ่ขึ้นนะครับที่เราทำล้อให้ใหญ่ขึ้นนะเพราะว่าเวลาที่เราไปเจอหินคุกหรือหินอะไรที่มันลอยๆที่เขาไม่ได้บดอัดถนนนะครับมันจะจมนะครับนะล้อมันจะจมโดยเฉพาะล้อหน้าเนี่ยจมก่อนเลยแล้วพอล้อหน้าจมเข็นล้อหลังล้อหลังก็จมลงไปอีกนะครับก็เลยใช้ล้อใหญ่ดีกว่าอันนี้ก็เป็นใหญ่และก็เหมาะสมที่สุดเท่าที่เราจะหาได้แล้วนะครับจริงๆอยากได้ยางตันมากกว่านะอยากได้ยางตันมากกว่าจะได้ไม่ต้องหมั่นเติมลมบ่อยๆนะครับแต่ว่าก็โอเคละมันไม่มียางตันที่เป็นไซส์นี้นะครับยางตันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบนๆหน้าแคบกว่านี้ถึงเอาล้อใหญ่มามันก็จมอยู่ดีนะยางเพราะว่าหน้ามันแบนก็เลยเน้นหน้ากว้างไปแล้วกันนะครับก็เลยได้ล้อนี้มานะครับนะส่วนล้อหน้าก็ยังเป็น ไซส์เดิมจำไม่ได้ว่ากี่นิ้วนะครับก็เลยเรียกว่า Bigfoot นะครับอันนี้ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับเหลือการเดินสายอีกเดี๋ยวหลังปีใหม่คุณหมูว่าจัดการให้มันเรียบร้อยแต่ว่าแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วแหละแค่นี้ก็ออกงานได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดของรถแตรวงคันใหม่ของเรามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือโครงของมันคุณหมูก็ประกอบโดยการอ้างอิงจากของเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่าทำให้หน้ามันสั้นลงนะครับต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้เน้นเครื่องเสียงใหญ่นะครับเดี๋ยวจะมีคนเชียร์ให้เราทำไมไม่ทำรถแห่ไปเลยทำไมไม่ทำเครื่องเสียงใหญ่ๆใส่เบสใส่กีตาร์ไปเลยอะไรเงี้ยของเราเป็นแตรวงอนุรักษ์นะครับทุกคนแตรวงอนุรักษ์แตรวงโบราณสไตล์กาญจนบุรีราชบุรีอะไรเงี้ยนะครับเป็นแตรวงอนุรักษ์ที่แบบเน้นแตรเน้นเป่าแตรแล้วก็เล่นคีย์บอร์ดประกบไป นะไม่ต้องมีกีตาร์ไม่ต้องมีเบสไม่ต้องมีคนร้องนะครับหลายคนก็ชอบเสียงคนร้องมากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าดนตรีมันก็พัฒนาไปไกลแล้วเนาะแต่ว่าคุณหมูก็ทำวงแบบนี้สะดวกกว่านะครับเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วนะไม่ต้องมามัวเทอะทะกับเครื่องเสียงใหญ่ๆอยู่นะครับนะไปถึงก็เอารถลงใช้ได้เลยนะครับนะทีนี้เราก็จะปรับให้มันกระชับกว่าเดิมนะครับโดยการทำหน้าให้สั้นลงเวลาที่เราเดินทางไปนะคนเราเยอะขึ้นนะครับที่นั่งอะไรมันก็จะเต็มแล้วตรงนี้ก็ทำเป็นที่นั่งนะให้เด็กนั่งได้นะครับนะนั่งแบบสบายไปเลยเพราะว่าคันเก่าเนี่ยเด็กก็นั่งเป็นกระดานไม้บางทีไปไกลๆมันก็เหนื่อยมันก็เมื่อยนะก็เลยทำเป็นเบาะเสริมไปนี่ครับนี่อันนี้เบาะนุ่มเลยนะครับแล้วก็มีที่พนักพิง นะแต่ว่าคนตัวใหญ่อย่างคุณหมูเองนั่งไม่ได้นะครับหัวก็ชนแสดงว่าเด็กตัวเล็กๆก็นั่งได้นะครับอันนี้ก็จะทำเป็น3ล้อนะครับ3ล้อมีล้อหน้า1ล้อแล้วก็ล้อหลังอีก1ล้อตรงนี้ก็เป็นเปิดได้ ตรงนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกแล้วก็เปิดขึ้นได้ พอเปิดออกแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็คุณหมูก็ยิงน็อตยึดเบาะไว้ไม่ให้มันร่วงนะครับยึดสี่มุมเลยเบาะนี่ก็จะเป็นตัวพิงได้นะครับแล้วก็เวลาที่เราไปออกงานนะครับก็จะมีฝนตกมีอะไรนะครับก็สามารถใช้เป็นฝาปิดตัวนี้ได้นะครับโดยการใช้ตัวล็อกนี้นะบางท่านอาจจะขัดใจนะครับเอ้ยทำไมไม่ใช้แบบนู้นแบบนี้ก็ขออภัยนะครับไม่ต้องแนะนำมาก็ได้นะเพราะว่าเราก็ใช้ของที่เราพอจะหาได้นะครับพอที่จะรู้จักนะเพราะว่าคุณหมูก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะครับก็ นะเดินไปเจออะไรก็ซื้อมาใช้ปั๊บนะตรงนี้ก็เอาลงมาปิดตัวนี้ได้ ตุ่มแล้วก็มีตัวล็อกเหมือนกันนะครับขันเข้าไป มันก็จะเข้ารูตัวนี้พอดีล็อกพอปิดตัวนี้ลงมานะครับ ปึ้งนี่ ฝนก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับนะยกเว้นความร้อนที่มันจะอบข้างในแต่ว่าเวลาที่ฝนตกนะความร้อนก็จะไม่ค่อยสะสมเท่าไหร่นะครับ นะถึงเวลาถ้าฝนไม่ตกเราก็เปิดไว้เวลาเล่นเราก็เปิดไว้ให้ความร้อนมันระบายได้นะครับแค่นี้เอง ตรงนี้ก็ใช้เป็นสังกะสีนะครับ ฝาข้างปกติเราใช้เป็นไม้นะหรือไม่ก็แผ่นพลาสติกตัวนี้ใช้เป็นสังกะสีเลยเพื่อความกระชับให้มันบางลงแล้วก็น้ำหนักเบาลงนะครับ สังกะสีหนาตรงนี้ฝาเปิดได้นี่เอาไว้สวิตช์นะครับ ตึ้ง นี่ <laughs> จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดหรอกแต่ว่าอยากเท่ไงครับเปิด ตึ้ม หม้อแบตนะครับก็ทำเป็นตัวล็อกข้างใน แล้วก็ยกเข้าออกได้สะดวกนะเพราะว่าเราจำเป็นต้องยกหม้อแบตเข้าออกตลอดนะ ข้างในนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave Inverter นะครับเป็นตัวนี้เป็น 2,000 วัตต์นะครับอันนี้ยึดติดไว้เลยตะแคงไว้นะให้มันพอดีกับตัวนี้เพื่อที่จะมีช่องว่างเหลือ เอาไว้ทำอะไรสักอย่างจริงๆแล้วก็ใส่ไอตัวชาร์จแบตไว้นะครับเรามีตัวชาร์จแบตตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ไว้ มาดู power amp กัน ข้างในนี้ก็ยังทำไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นักนะครับนะก็ยังไม่ได้เก็บสายเก็บเสยอะไรเลยตรงนี้ก็ power amp เราใช้เป็นตัวละ300หรือ600วัตต์จำไม่ได้มันสองข้างนะครับข้างละ300วัตต์อันนี้ขับฮอนใช้ขับฮอนดีนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะครับอันนี้ทดลองแล้วทดลองเปิดทิ้งไว้แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับทิ้งไว้นานเลยแหละวันนั้นนะต่อเป็นฮอนลำโพงฮอน2ตัวนะครับลำโพงฮอนก็อันเดิมตัวเดิม แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวอันนี้ให้ดูนะครับว่าสร้างมาทำไมนะครับ ทั้งคันรถก็ประมาณนี้นะครับ นะไม่แน่ใจว่าคุณหมูลืมพูดถึงอะไรหรือเปล่าอ๋อพูดถึงตัวนี้อันนี้ก็เป็นคอที่ยืดหดได้นะครับทุกคนไม่ต้องเป็นคอเสริมแหละ นะเป็นคอที่ยืดหดได้ในตัวเลยนะครับนะตรงนี้เวลาที่จะเอาคอขึ้นก็นะถอด น็อตได้จริงๆอยากได้ตัวนี้นะไอตัวที่เขาล็อกอ่ะที่เขาเป็นริมล็อกไอเหมือนที่เขาล็อกทัดอ่ะนะแต่ว่าอดใจรอไม่ไหวนะครับถ้าเราจะสั่งซื้อมันก็คงอีกนานนะครับแล้วก็กลัวเอามาแล้วใช้ไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยใช้ของที่เรามีอยู่นะทุกอย่างจะใช้ของที่เรามีอยู่นะมาดูกันยกคอขึ้นกันนะครับ คอนี้ก็เลื่อนขึ้นได้เลยนะครับนะเลื่อนขึ้นได้ถึงนี่เลยยาวเลยนะครับเลื่อนได้ไกลมาก เนี่ยสูงเลื่อนได้สูงมากนะครับแต่ว่าสูงมากก็ไม่ดีมันอันตราย ก็เอาแค่พอดีนะครับนี่เอาแค่เลยหัวคนนะเป้าหมายคือแค่เลยหัวคนไปเฉยๆนะครับนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันที่มันเสียงมัน drop มันก็ติดหัวคนนั่นแหละนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ใส่ไว้หมุนใส่ไว้ปั๊บล็อกได้นะครับสายนี้จริงๆแล้วต้องล็อกติดเสาไว้นะจะได้ไม่เกะกะเทอะทะนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะครับปั๊บเป็นปลั๊กเสียบไอตัวปลั๊กนี่ก็มีหัวสีแดงนะครับมีหน้าถ้าหน้าสีแดงก็คือขั้วเดียวกันประมาณนี้ปั๊บเห็นไหมมันก็จะเลยหัวคนขึ้นไป เลยหัวคนไปประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียงก็จะทั่วถึงแหละทีนี้ ของเราก็จะใช้เป็นแบตหม้อแบตรถเก๋งนะครับนะคุณหมูเรียกว่าหม้อแบตรถเก๋งนะ มันคือหม้อแบตแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่มาดูสเปคหม้อแบตดีกว่าเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับอันนี้เราก็ไม่ได้ระบุยี่ห้อหรอกแต่เป็นยี่ห้อดังทั้งสองลูกเลยเรามีหม้อแบตแบบนี้อยู่2ลูกเรียกว่าหม้อแบตรถเก๋งแล้วกันนะครับครูหมูก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องหม้อแบตเท่าไหร่นักว่ามันกี่แอมป์กี่นู่นกี่นี่นะครับดูข้อมูลประกอบไว้นะครับทุกคนเป็นหม้อแบต12โวลต์นะ กี่แอมป์ไม่รู้นะครับหายี่ห้อหาอันนี้ไม่เจอ แล้วก็ต่อขั้วหม้อแบตต่อหม้อแบตสายของไอตัวนี้นะครับสายของตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ย ต่อกับหม้อแบตตอนนี้ค่อนข้างทุลักทุเลนะเพราะว่าใช้มือเดียวนะครับอีกมือนึงถ่ายอยู่นะครับ ปั๊บนี่ต่อเสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์ นะก็จะมีเสียงขึ้นมา1ติดนะครับอันนี้เป็นปลั๊กที่เราใช้หักข้อนะครับจริงๆปลั๊กตรงก็ได้นะแต่ว่าคุณหมูประหยัดพื้นที่นะครับก็เลยใช้ปลั๊กสายไฟมันหักข้อเข้าไปนี่นะเพื่อให้มันประหยัดพื้นที่ลงนะอันนี้ก็ไปที่จริงๆก็มีปลั๊ก3ตานะครับมีปลั๊กพ่วงอยู่แต่ว่าอันนี้เราใช้แค่ power ตัวเดียวนะครับก็เลย ไม่ได้เอาปลั๊ก3ตามาใส่แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราใช้ปลั๊ก3ตาเพราะว่าเรามีเครื่อง wireless นะครับเครื่อง wireless ที่มันต้องใช้ไฟ220นะครับ2เครื่องเพราะว่าเรามีคีย์บอร์ด2ตัวก็เลยต้องใช้ปลั๊กแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับปั๊บ power นี่ อันนี้เปลี่ยนเป็น power ที่มันไม่มี EQ นะครับนะเพราะว่า power ตัวเก่ามันมี EQ เวลาที่เด็ก ไปสะดุดอะไรก็ EQ มันจะเลื่อนขึ้นแล้วแบบโอ้โหมันเสียงมันบางทีเรากว่าเราจะหาเจอว่าเฮ้ยรถเป็นไรวะเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับลำโพงอาจจะมีปัญหาก็เลย ไม่ต้องใช้ EQ หรอกเอาแค่ปรับทุ้มกลางแหลมแค่นี้ก็พอแล้วก็มีปรับอันนี้ได้นะครับนะสำคัญต้องปรับ Echo ปรับ Delay ได้นะถ้าไม่ปรับ Echo Delay ได้เสียงมันจะแห้งนะครับในคีย์บอร์ดเสียงมันจะแห้งเกินไปมันก็จะไม่ค่อยเพราะแล้วนะครับเพราะนั้นก็เน้นตัวที่มี Echo EQ แล้วก็มีพวกทุ้มกลางแหลมนะครับ เดี๋ยวจะมาพามาฟังเสียงก่อนนะครับว่าเสียงเพียวๆเลยโดยไม่ใช้คีย์บอร์ดเป็นยังไงนะครับไม่แน่ใจว่าเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับเวลาที่ถ่ายคลิปนี้เราก็จะหงุดหงิดกับการติดลิขสิทธิ์ของเพลงมากวันนั้นก็เดี๋ยว ใช้เพลงฝรั่งแล้วกัน อันนี้มีปรับ balance ซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ balance ซ้ายขวาก็คือเราใช้ลำโพง2ใบ horn 2ใบเป็นซ้ายขวา นะเวลาที่เราออกงานแต่ละทีนะครับเสียงข้างหน้าจะล้นมากนะครับถ้าเราเปิดดังนี่หูถึงขั้นแสบหูเลยเพราะนั้นเราก็เลยเบาเสียงไว้นะครับทีนี้เสียงมันเกินจำเป็นอยู่แล้วนะครับจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราแบ่งเสียงไปข้างหลังบ้างโดยการที่ไม่ต้องต่อ power ไม่ต้องต่อลำโพงเพิ่มนะครับเพราะนั้นคุณหมูก็เลยหาวิธีที่ทำให้เสียงมันสะท้อนไปข้างหลังนะครับสังเกตจากที่เราหันหน้าลำโพงใส่อะไรสักอย่างแล้วมันจะสะท้อนกลับมาตีกลับมาข้างหลังนะครับนะวันนั้นก็เลยอ่ะเดี๋ยวแบ่งเสียงไปข้างหลังด้วยนะครับก็เลยทำหมวกขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูหมวกกันว่าทำยังไงนะครับนะเอาหลักการของหมวกก่อนแล้วกันหลักการของหมวกก็คือเสียงมันก็จะวิ่งเข้ามานี่นะเสียงที่ออกลำโพงฮอนนี่แหละ นะวิ่งเข้ามาในหมวกแล้วก็วิ่งม้วนกลับไปข้างหลังนะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะซึ่ง ครูหมูไม่รู้ว่าอาจจะมีคนเห็นแย้งแหละแต่ว่าเท่าที่เราฟังด้วยหูนะครับนะมันก็สามารถฟังได้ชัดเจนเลยแหละว่ามันมีเสียงสะท้อนกลับมาข้างหลังได้จริงๆนะครับเสียงที่เราพึงพอใจเลยแหละนะครับ ปั๊บ อันนี้ก็ใช้เป็นตัวล็อกไว้นะครับ อันนี้ทำขึ้นมาเองนะครับก็เป็นไอตัวสังกะสีนี่แหละสังกะสีหนาที่เราเคยเอามาทำ ไอ ถังหลังรถแตรวงนั่นแหละถังใส่กองหลังรถแตรวงสังกะสีมันเหลือก็เลยมาตัดให้เป็นรูปนี้นะครับแล้วก็แง้มหน้าขึ้น แง้มให้มันเงยหน้าขึ้นจริงๆแล้วเงยหน้าขึ้นมากกว่านี้ก็ยิ่งจะดีนะครับแต่ว่าคุณหมูประหยัดพื้นที่นะก็เลยเงยเอาแค่นี้พอนะแล้วก็มีล็อกข้างในนะครับ ตรงนี้จริงๆเราพับได้นะครับนะแต่ว่าคุณหมูเลือกวิธีที่จะตัดแล้วก็มาเชื่อมต่อเพราะว่าฝีมือการพับของคุณหมูกากมาก สังเกตจากเนี่ยเห็นไหม รอยพับทุเรศ <laughs> รอยพับน่าเกลียดมากนะครับก็เลยตัดแล้วก็มาเชื่อมดีกว่านะครับปั๊บเชื่อมง่ายกว่านะเปิดไฟอ่อนๆแล้วก็เชื่อมจิ้มจึ๊บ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 นะครับอยู่สบายเลยข้างในก็ลบเหลี่ยมของมันสักหน่อยโดยการใช้ซิลิโคนยิงนะครับให้มันมีความโค้งหน่อยนึงข้างในก็เสริมแข็งแรงโดยการเอาสังกะสีนี่แหละมาตัดให้เป็นตัวคั่นนะครับ นี่4อัน1 2 3 4แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเขาเรียกตัวอะไรไม่รู้เนี่ยเอามาเป็นตัวล็อกนะครับไม่รู้จักชื่อมันหรอก นะนึกเอาตัวไหนออกก็เอามาทำนะครับนะความรู้ก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ก็อยากทำนะ ประมาณนี้นะครับนะนี่เราเรียกว่าหมวกนะครับเนี่ยปกติเนี่ยลำโพงแบบเนี้ยมันจะล้นๆนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็ได้ยินเสียงบ้างนะครับแต่ไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันจะออกมาอู้ๆนะครับนะทีนี้แล้วก็แบ่งเสียง ให้มันกระดอนไปข้างหลังบ้างนะครับเรียกกระดอนเลย <laughs> หลักการก็คือต้องมีพื้นที่เหลือข้างในด้วยนะครับนะไม่ใช่ใส่ไปแล้วปั๊บพอดีแน่นปึ๊กอะไรเงี้ยนะต้องมีพื้นที่เหลือข้างในให้เสียงมันวิ่งวนด้วยนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ ที่เรียกว่าจะเจาะนะครับว่าจะเจาะมันจะได้ล็อกแน่นแต่ว่าเอ้ยแค่นี้ก็ล็อกแน่นแล้วแหละนี่ เนี่ยแค่เอามือหมุนก็แน่นแล้วนะครับ หลายๆท่านอาจจะมีวิธีการเอาไปต่อยอดก็ได้นะครับนะไม่ต้องบอกครูหมูทำผิดนู่นนี่นั่นหรอกนะเราคิดมาดีแล้วนะครับก่อนที่จะทำตัวนี้อ๋อลืมบอกไอ้ตัวเนี้ยเราเก็บเหลี่ยม เราเก็บคมของสังกะสีได้โดยการเอาสายแจ็คนะครับนะเอาสายไม้ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะมาปอก เอาเปลือกมันมาหุ้มเนี่ยเปลือกของสายแจ็คนะมาหุ้มตัวนี้แล้วก็เอากาวยางทาข้างในแล้วก็อยู่แล้วแค่นี้นะครับเนี่ย เก็บขอบสังกะสีหมดเลยนะครับกันบาดมือนะครับจริงๆแล้วเราสังกะสีมันแผ่นใหญ่มันไม่บาดมืออยู่แล้วแหละแต่ว่าป้องกันอันตรายอาจจะมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้นะครับ ก็เลยต้องเก็บมุมเก็บขอบมันนะครับ ประมาณนี้ นี่อันนี้เรียกว่าหมวกนะครับเอาไว้กระดอนเสียงข้างหลังไม่รู้จะวัดยังไงให้คนเชื่อดีว่ามันแตกต่างจริงนะครับแต่ว่าก็แค่เราเชื่อก็โอเคแล้วแหละ นี่เสียงแหลมมาเลยนะครับปกติจะมีแต่เสียงทุ้มนะกระดอนมาข้างหลัง อันนี้นี่เสียงแหลมซิบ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 โผล่มาเลย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปหน้างานแล้วคุณหมูรีวิวหมวกให้ฟังให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งอันนี้คิดมานานมากนะครับคิดมานานมากว่าระหว่างทำไอ้นี่กับ ต่อไอ้ลำโพงเพิ่มข้างหลังเนี่ยมันอันไหนดีกว่ากันแต่ว่าโจทย์ของเราก็คือเรามีพื้นที่น้อยนะครับรถเราคันเล็กเวลาที่ไปก็คนก็นั่งเต็มแล้วเอาเครื่องเสียงก็เยอะอีกอะไรเงี้ยมันก็แน่นนานแล้วก็คนที่ชอบบอกครูหมูให้ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นรถ6ล้อทำไมไม่เปลี่ยนเป็นรถบัสแค่นี้ก็ผ่อนไม่ไหวแล้วนะครับคันเล็กๆแบบนี้แหละเหมาะกับเราแล้วนะครับเวลาไปงานทีมันไม่ใช่ที่เหลือเฟือทุกงานนะครับบางงานมีซอยนิดเดียวเนี่ยพอที่รถเก๋งเข้าได้เงี้ยเราก็ต้องมุดเข้าไปมุดตามพื้นที่เข้าไปนะครับถ้าจะเอารถบัสรถ6ล้อไปนี่มันไม่สะดวกนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่เปลี่ยนกันง่ายๆนะรถคันนี้ก็เพิ่งซื้อมาแค่ปีกว่าๆเองผ่อนยังไม่หมดด้วยนะท่านคิดได้นะท่านคิดได้ว่าเราต้องใช้อะไรอะไรแต่ว่าเราก็ดูศักยภาพของตัวเองด้วยนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับปรับทุกอย่างให้เหมาะกับการใช้งานนะครับมีอยู่แค่นี้ถ้ามีอะไรขาดเหลือไปไม่ได้รีวิวก็ถามได้นะครับถามได้อันนี้ก็ผ่านการคิดมาหลายรอบแล้วนะครับว่าจะเอาแบบไหนดีแล้วก็ที่คิดหนักกว่านั้นคือเฮ้ยจะรีวิวดีป่าวะนะเพราะว่าวิศวกรออนไลน์เยอะมากนะครับตั้งแต่ได้ฝึกเชื่อมมาเนี่ยคุณหมูหลงไหลในวิชาการเชื่อมมากนะครับนะเพราะว่าการทำให้เหล็กติดกันนี่มันไม่ง่ายนะเว้ยทุกคน นะแล้วยิ่งทำให้เหล็กติดกันด้วยแล้วก็โครงสร้างแบบนะโครงสร้างแบบไม่บิดไม่เบี้ยวนี่มันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับเราก็ความท้าทายตัวเอง challenge ตัวเองเนาะโดยการทำฝึกทำนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับนะก็ทำของที่เราได้ใช้จริงนี่แหละน่าจะดีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูคีย์บอร์ดนะครับที่มีถามเข้ามาเยอะกว่ารถเฟอร์รารี่ก็เป็นคีย์บอร์ดนี่แหละว่าคุณหมูมีวิธีการใช้คีย์บอร์ดยังไงประกอบคีย์บอร์ดยังไงทำยังไงให้มันล็อกกับขาตั้งไอ้ขาสะพายได้แล้วก็มีวิธีการเชื่อมต่อยังไงคีย์บอร์ดกับรถเครื่องเสียงนะถึงไม่ต้องใช้สายอะไรประมาณนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับเริ่มจากเครื่องเสียงท่านต้องมีช่อง channel พอที่จะให้ต่อคีย์บอร์ดก่อนนะครับสำหรับคุณหมูเองใช้คีย์บอร์ด2ตัว power เราก็ต้องใช้ ที่มันมีมากกว่า1 channel นะครับ อันนี้ก็มี4 channel แต่ว่ามีตัวปรับอยู่ 2 ตัวก็โอเคละเหลือเฟือนะครับ แต่ว่าพวกปรับทุ้มแหลมอะไรเราไม่ได้จะละเอียดขนาดนั้นนะครับ ที่ตัวนี้ต้องปรับทุ้มขึ้นปรับแหลมขึ้น เพราะว่าใช้คีย์บอร์ดยี่ห้อเดียวกันนะ ความง่ายของการปรับเซตไอ้หน้าแอมก็คือใช้คีย์บอร์ดยี่ห้อเดียวกัน แล้วเสียงมันก็จะคล้ายๆกันไอ้ตัวปรับนี้เราก็ไม่ได้เรื่องมากอะไรมากนะ เป็นทุ้มกลางแหลมแล้วก็มีปรับเอฟเฟกแค่นั้นเองเอฟเฟกก็ใช้เอฟเฟกรวมไปทุ้มกลางแหลมก็ใช้ตัวรวมไปนะที่แยกกันก็มีแค่ไอ้ตัวนี้นะตัวปรับระดับเสียง นะที่แยกกันนะครับนี่ก็ประมาณนี้คีย์บอร์ดของเราใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับเป็น Casio SA78 นะครับ Casio SA78 นี่ 76 77 78 หรือ 79 เนี่ยมันต่างกันแค่สีนะครับแต่ละรุ่นมันต่างกันแค่สีนะตัวเลขไม่เหมือนกันต่างกันแค่สีไม่ได้ต่างกัน ที่คุณสมบัติคุณภาพของตัวนะครับต่างกันแค่สีนะครับตัว 78 ก็จะเป็นสีชมพู นะตัว 77 ก็จะเป็นสีเทาอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็จะมีสีขาวมีสีเดี๋ยวนี้มีสีฟ้าสีอะไรด้วยนะว่าจะซื้อมาใช้อยู่นะเพราะว่าชอบสีมันนะครับแต่ว่ามันไม่มีขายที่ไทยนะครับนะที่ร้านไหนมีก็แนะนำด้วยนะครับไอตัวนี้เมื่อก่อนนี้ก็จะใช้เป็นตัวล็อกโทรศัพท์นะครับเพราะว่าเด็กๆก็จะใช้ดูโน้ตมือคีย์บอร์ดก็จะต้องดูโน้ตที่โทรศัพท์ตลอดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ละเดี๋ยวจะถอดออกอยู่นะครับตัวล็อกโทรศัพท์นะครับเพราะว่าดูกลางแจ้งไม่เห็นนะครับ เวลาดูโน้ตในโทรศัพท์โทรศัพท์มันก็จอเล็กอยู่ด้วยแล้วก็ดูกลางแจ้งอีก นะยิ่งแดดจ้าๆเนี่ยหมดสิทธิ์นะครับมองไม่เห็นแน่นอนตรงนี้ก็เป็นที่แปะสคริปต์นะครับสคริปต์เราก็มีประมาณ100เพลงนะครับอันนี้ก็ต้องใส่ซองพลาสติกกันน้ำไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีน้ำหยดมาหรือก็เวลาที่เราไปแห่นะชอบมีพวก ห้าวนะครับพวกห้าวชอบสาดน้ำใส่นะครับถือน้ำกินอยู่ดีๆน้ำจากปากไอ้ขวดที่ปากตัวเองจุ่มนี่แหละแล้วก็สาดใส่ชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยสกปรกนะครับไม่เห็นด้วยนะครับกับการกระทำแบบนี้นะแล้วก็มาโดนเครื่องดนตรีเราบ้างอะไรบ้างบางทีคุณหมูก็โวยวายไปหน้างานนั่นแหละนะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะเสียหายตรงที่เนี่ยนะโดนเวลามันโดนสคริปต์แล้วสคริปต์จะเลือนนะครับเพราะนั้นก็ save กันน้ำไว้นะครับตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด 40 เท่าไหร่เนี่ยมากกว่า 32อ่ะ40 เท่าไหร่เนี่ยสักอย่างนี่แหละนะก็ความยาวใช้ได้นะทีนี้มาดูวิธีการต่อ ของเราจะใช้ล็อกกับขา อันนี้เป็นขา marching bell นะครับนะของเราเคยมี marching bell สัก 7-8 ตัวนะครับซื้อมาใช้ในวงดุริยางค์แต่ว่า พักหลังมา marching bell มันก็พังนะครับเนื่องจากอายุการใช้งานมันเสื่อมนู่นนี่นั่นมันเสื่อมแล้วมันก็หลุดยังเหลือขาอยู่ที่พอใช้ได้นะเอาขามาใช้กับคีย์บอร์ดซะเลยขา marching bell ก็ลักษณะเป็นนี้แบบนี้นะครับ นะถ้าไหนที่จะเอาขากลองมาใช้ก็ได้นะครับขากลองก็จะเบากว่านี้นะ กลองที่โอ้ที่คุณหมูซื้อมาใหม่ที่ซื้อมาให้น้องก้าวใช้นะขาเบามากนะเอามาประยุกต์เป็นให้มันยื่นออกมาแบบนี้ก็ได้นะต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกของ marching bell นั่นแหละถอดออกมาจาก marching bell เลยนะครับนะตรงนี้ก็เจาะนะเจาะรูเจาะน็อตใส่เลยนะครับยึดติดไปเลยนะยิงน็อตทะลุไปหน่อยนึงไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีแผงวงจรอะไรนะครับแกะดูแล้ว เนี่ยข้างหลังเนี่ยเจาะไปไม่โดนแผงวงจรอะไรนะครับเจาะไปได้เลยแต่ว่าก็ใช้น็อตที่มันใหญ่หน่อยนะครับถ้าเกิดเราใช้น็อตเล็กอ่ะมันก็จะเกิดแรงงัดแรงเวลาที่เราสะพายไปมันก็จะมีความกระเด้งมีความงัดน็อตมันก็จะหลุดเนี่ยอย่างเงี้ยเคยใช้น็อตตัวเล็กมาแล้วก็หลุดมาก่อนนะหาวิธีเสริมไม่ให้มันหลุดง่ายนะครับอย่างเช่นตัวนู้นน่ะคุณหมูจะเอาไอ้เป็นแผ่นพลาสติกตัวหนึ่งมาแปะเลยมาแปะใส่นี่เลยนะทากาวอย่างดีเลยทากาวเนี่ยหนาตึ๊บแล้วก็แปะใส่แล้วก็ค่อยยิงน็อตมันก็จะได้พลาสติกที่หนามากนะครับแล้วก็หลุดยากพังยากส่วนตัวนี้ก็ทำแบบรวดเร็วนะครับมักง่ายไปหน่อยก็เลยไม่ได้เสริมนะก็เป็นการยิงขาใส่ในไอ้นี่เลยนะครับเพียวๆเลยส่วนคีย์บอร์ดเชื่อมต่อยังไงนะครับปกติก็จะใช้สายแหละนะครับตรงคีย์บอร์ดมันเป็นรู3แจ็ค 3.5 3.5 มิลลิเมตรนะครับก็คือแจ็คเล็กที่เป็นพวกแจ็คหูฟังอะไรพวกเนี้ยลืมบอกคีย์บอร์ดเราไม่ได้ใช้อะแดปเตอร์นะครับเราใช้ถ่านไปเลยนะครับตรงนี้ก็ป้องกันถ่านนะ เนี่ยใช้เป็นตัวตีนตุ๊กแกป้องกันฝาหลุดนะครับตึ๊บเปิดฝาออกมานี่ใช้ถ่าน Panasonic นะครับอันนี้ถ่านแพงนะครับ <laughs> อย่าใช้ถ่านถูกเลยไม่ดีนะครับหมดเร็วหมดเร็วเสียอารมณ์ก็ลงทุนสักหน่อยใช้ถ่าน6ก้อนนะครับ ปิดฝาแล้วปกติแล้ว เวลาเราเผลอนะเราชอบสไลด์แล้วก็ฝาก็หลุดฝาหลุดไปดีว่าไม่หายนะครับหลุดบ่อยนะก็เลยล็อกฝาไว้อีกชั้นหนึ่ง ปึ้งนี่แค่นี้ ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเมื่อก่อนก็ใช้เป็นตัวล็อก wireless นะครับนะเราใช้เป็น wireless ใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วถอดออกได้เลยนะครับอันนี้มาดูตัว wireless กันนะครับ wireless ล่าสุดที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น wireless กีตาร์ครับทุกคน ราคาไม่แพงมากนะครับประมาณ 1,200 1,300 ประมาณนี้นะครับสั่งจากจีนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวส่งและตัวรับนะครับที่เราเลือกซื้อตัวนี้ก็เพราะว่ามันมีหัวแบบนี้ทุกคนมันมีหัว ที่สามารถหมุนออกได้ ปั๊บเนี่ยหัว jack phone เนี่ยหมุนออกได้กลายเป็นหัวแจ็คเล็กนะครับหรือหัว 3.5 มิลลิเมตรนี่แหละนะเพราะว่า ไอคีย์บอร์ดตัวนี้มันเป็นแบบ 3.5 นะครับเราก็ต้องใช้หัว 3.5 เสียบโดยที่ไม่ต้องใช้หัวแปลงถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเป็นรุ่นอื่นนะครับ เราต้องใช้หัวแปลงอีกทีหนึ่งนะก็คือมันจะเป็นหัวแบบนี้มาเลยถ้าเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนะระวังให้ดีเวลาซื้อนะครับนะแล้วหัวมันถอดไม่ได้เราก็ต้องหาหัวแปลงมาอีกแปลงจากหัว jack phone เป็นหัว 3.5 เนี่ยแต่อันนี้ข้อดีของมันก็คือถอดหัว jack phone ออกแล้วก็เป็นแจ็ค 3.5 ได้เลยนะครับเสียบ นะอันนี้ก็เป็นเปิดปิดง่ายมากนะครับนี่ทุกคนไม่ต้องกดค้างด้วยไม่ใช่ระบบกดค้างนะระบบกดค้างนี่โคตรน่าเบื่อเลย นี่เปิดแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ เสียบ ตึ้ม เปิด นี่ส่วนตัวนี้ก็ เปิดได้นะครับ นี่เปิดแล้วไฟก็จะขึ้นมันซิงก์กันเองนะทุกคน แล้วก็เสียบ ที่นี่ เปิดเสียงไว้พอประมาณนะครับ ปึ้งประมาณนี้ นะเสียบตัวนี้ก็คือของเรามี2ตัวนะมี wireless 2ตัวมีคีย์บอร์ด2ตัวนะครับนี่ไม่เกะกะด้วยนะครับนี่อยู่ลักษณะนี้ คีย์บอร์ดก็เปิดได้นะ โอ้ดังลั่นเลยทุกคน <laughs> นี่คือเสียงที่เราใช้นะอันนี้เปิดนิดเดียว อู้เสียงดี ตัวนี้เสียงไม่ delay นะครับค่า delay มันน้อยมากนะครับค่า delay ก็คือค่าที่แบบจากสัญญาณไปถึงเครื่องนู้นนะจากเครื่องส่งไปถึงเครื่องรับนะเขาจะมีค่า delay บอกอยู่นะทุกคนในกล่องนี้ไม่รู้มีเปล่ามันมีในกล่องกระดาษนะครับกล่องที่เป็นกระดาษมีค่า delay บอกอยู่นะเวลาซื้อ wireless พวกนี้ก็พยายามซื้อค่า delay น้อยๆนะครับอย่างเช่นไมค์ไอ้ Saramonic เนี่ยที่ครูหมูเคยเอามาทดลองนะไมค์เป็นไมค์ติดกล้องนี่แหละนะมันมีค่า delay เยอะนะครับเวลาเล่นมันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันหน่วงหน่วงจันมันไม่ทันใจนะเสียงมันมาไม่ทันใจนะมันก็จะติดติดขัดขัดหน่อยแต่ว่าอันนี้ค่า delay น้อยมาก อุ้ยเปิดเสียงหน่อยเดียวลั่นเลย
โอ้ตัวนี้ข้อเสียของมันก็คือเรามองไม่ค่อยเห็น ว่าเราเปิด delay echo ถึงไหนแล้ว
เนี่ยเวลาใส่ Echo มาก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับคิดว่าวันนี้น่าจะได้ให้คำตอบกับผู้ที่สงสัยน่าจะครบถ้วนแหละคิดว่านะมีอะไรที่คุณหมูขาดตกไปที่ไม่ได้อธิบายให้ฟังก็นะสอบถามเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ้อลืมบอกว่า wireless พวกนี้มันชาร์จในกล่องได้นะครับ มันจะชาร์จในตัวมันเลยนะครับชาร์จในกล่องนี่แหละ นี่แค่เสียบเข้าไปมันจะมีรูเสียบอยู่ นี่เวลาชาร์จจะขึ้นสีแดงนะ นี่เสียบเข้าไปมันก็ชาร์จแล้วนะครับนี่ไฟสีแดงจะขึ้นบ่งบอกสถานะว่าชาร์จแล้วก็ปิดไว้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปเสียบ เป็น USB-C นะครับเสียบชาร์จ จากสายชาร์จปกติได้เลยนะครับ5โวลต์ ก็จะมีบอกอยู่นะครับเสียบชาร์จที่สาย5โวลต์ก็คือที่ชาร์จโทรศัพท์นี่แหละใช้ด้วยกันได้นะครับนี่กระทัดรัดเอาไปไหนก็ปลอดภัยเพราะว่ามันอยู่ในกล่องนะครับ